ห้า เครื่องดื่มแคลอรี่ต่ำดื่มได้ทุกวันไม่อ้วนแน่นอนค่ะ อันดับหนึ่งเลยมาแรงแซงทางโค้งนั่นก็คือน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าไม่มีแคลอรี่เลยนะคะ ดื่มแล้วสดชื่นทำให้ผิวพรรณดีด้วย ช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารนะคะ แต่ละวันเราก็ควรดื่มน้ำให้มากถึง สอง ลิตรค่ะ จะช่วยได้เป็นอย่างดี อย่างที่สองค่ะ เครื่องดื่มยอดนิยมนั่นก็คือกาแฟดำค่ะ กาแฟดำมีคาเฟอีนช่วยในการทำให้เรากระปรี้กระเป๋าและเพิ่มระบบการเผาผลาญในร่างกายของเรา ดื่มแล้วไม่อ้วนดีต่อร่างกายคือดื่มกาแฟดำเพียวๆ ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ครีมค่ะ สามค่ะ ชาค่ะ ชาทุกชนิดที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะช่วยเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกายช่วยควบคุมน้ำหนักและป้องกันการเกิดอัลไซเมอร์ได้ด้วย ที่สี่ค่ะ น้ำมะเขือเทศสดมีทั้งวิตามินต่างๆมากมายนะคะ และแคลอรี่ต่ำด้วยทานแล้วสดชื่นมากๆ มีทั้งสารไลโคปีน ช่วยดูแลเรื่องหัวใจได้ด้วยค่ะ ข้อห้าค่ะ น้ำมะนาวของโปรดของใครหลายๆคนนะคะ ถ้าเราไม่เติมน้ำตาลไม่เติมอะไรเลยก็จะไม่มีแคลอรี่ ซึ่งดีต่อสุขภาพเพราะมีวิตามินซีสูงมากเลยค่ะ ลองเลือกหามาดื่มกันนะคะ แล้วใครชอบดื่มน้ำอะไรเป็นพิเศษ เขียนคอมเมนต์มาบอกพยาบาลจุ๋มได้เลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ